สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการหา buff ใหม่นะครับผมนะฮะเป็น buff สัตว์เลี้ยงที่แบบไม่ได้หาจากตู้นะครับนะทุกคนก็หาจากสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผมนะฮะที่เป็นระดับเอ่อ prismatic เลยนะครับผมนะก็หาได้จากไข่นั่นเองนะครับหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็ค่อนข้างที่จะเท่นะครับนะเป็นแบบ เอ่อ Jack O'Lantern นะขี่ม้านะครับนะทุกคนเขาเท่เลยทุกคนก็ความสามารถของมันนะครับนะมันบอกว่าทุกๆ สี่สิบ นาทีนะครับผมนะฮะมันจะทำการเอ่อ random สัตว์เลี้ยงนะฮะในส่วนของเรานะที่มีเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปนะแล้วไม่มี mutation นะหรือว่าไม่มี buff นั่นเองนะมันก็จะทำการ reset เป็นเลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการสุ่ม buff ใหม่ให้นะครับนะซึ่งแต่ละ buff ของมันนะมันก็จะมีเอ่ออะไรเนี่ย Dread Brow แล้วก็ Soul Flame นะครับนะฮะแล้วก็ Spectral ผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะอันนี้ <laughs> แล้วก็ Nightmare นะครับผมบอกเลยว่า buff Nightmare เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะมันโหดกว่า buff เอ่อ Rainbow อีกนะครับนะทุกคนคือ buff Rainbow ปกติแล้วแบบก็โหดแล้วใช่ไหมทุกคนคือแบบว่ามันช่วยเพิ่มแบบความสามารถสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรขนาดนั้นนะครับนะทุกคนแต่ว่า buff Nightmare โหดกว่า Rainbow อีกนะครับนะทุกคนซึ่งมันจะหาได้เฉพาะเอ่อในสัตว์เลี้ยงตัวนี้เท่านั้นนะครับผมนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนะทุกคนเอ๊ะก่อนที่จะยกตัวอย่างนะผมก็ฝากสปอนเซอร์ผมก่อนละกันนะร้าน Nemo Shop นะสำหรับใครที่มองหาสัตว์เลี้ยงโหดๆโกงๆนะครับนะเหมือน Jack O'Lantern ตัวนี้เลยนะครับนะทุกคนก็สามารถหาได้ร้าน Nemo Shop เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับนะทุกคนก็สำหรับใครที่แบบดวงไม่ดีและสุ่มแบบไม่เจอนะครับนะก็ จัดการเลยครับเงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างครับทุกคน ผมเองก็ไปจัดมาเหมือนกันนะครับนะทุกคนโอเคนะเรามาดูความสามารถของมันดีกว่านะครับซึ่งความสามารถหรือว่าวิธีใช้ของมันนะครับมันบอกว่าทุกๆสี่สิบนาทีนะครับนะมันจะทำการ random สัตว์เลี้ยงนะที่มีเลเวลห้าสิบเลเวลนะจริงๆมันประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง นะครับนะเลเวลนะแต่ผมตีไปเลยนะห้าสิบเลเวลเลยแล้วกันนะแล้วก็ไม่มี mutation นะผมจะยกตัวอย่างอ่า อะไรดีนะครับทุกคนอันนี้ต้องเลเวลแบบ โอ้โห <laughs> ไม่มีเลเวลห้าสิบเลยฮะเดี๋ยวผม หาสัตว์เลี้ยงผมเลเวลห้าสิบก่อนแล้วกันนะ เอาตัวอะไรดีอะ เลเวลห้าสิบมันต้องเป็นเลเวลห้าสิบขึ้นไปแล้วไม่มี buff ด้วยนะอ่าตัวนี้ตัวนี้ อ๋อผมมีคาบิบาร่าฮะไม่มี buff โอเคผมจะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ คาบิบาร่าไม่มี buff Tiny อันนี้ออก อันนี้ออก อ่ะแบบนี้นะครับนะเลเวลหนึ่งร้อยนะแล้วก็ไม่มี mutation นะอันนี้คือเข้าเขาเรียกว่าตรงกันตรงเงื่อนไขนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ ใส่ไปนะอ้าวไม่ใช่ตัวนี้ นี่ใส่ไป นี่นะครับผมนะซึ่ง เราจะใช้ Energy Shoe นะครับนะผมไม่รอแน่นอนคือโหคือของโคตรดี Energy Shoe เอาไว้แบบรีวิวโคตรดีนะครับนะแต่ว่าผมเลยแค่สามอันนะครับนะทุกคนซึ่งผมอาจจะไม่ได้ใช้เยอะนะเอาไว้รีวิวตัวอื่นบ้างนะอัปเดตหน้าๆนะครับทุกคนก็ไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ปรับเขาให้นะครับ มันจะทำอะไรครับ นี่ฮะ นี่นะครับติด Soul Flame นะครับนะทุกคนโอ้โห buff นี้นะฮะมันทำอะไรได้นะเออผมลืมบอกเลยว่าแต่ละ buff ทำอะไรได้นะครับนะทุกคนก็ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผมไปดูวิกิมา โอเค เรามาดูความสามารถของแต่ละ buff กันดีกว่านะครับผมนะฮะนี่ก็เป็น Dread Brow ป่ะนะครับนะฮะก็ความสามารถของมันนะมันจะบอกว่าเอ่อทุกๆหนึ่งวินะจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะหกถึงสามสิบ เอ็กซ์ พี นะครับอันก็ถือว่ากระจอกมากนะไอไอ buff นี้ผมแปลไทยดีกว่านะผมรู้สึกว่า ผมอ่านภาษาอังกฤษอาจจะผิดนะครับแล้วทุกคนแปลไทยดีกว่า นี่ฮะมันบอกได้รับ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะครับหกถึงสามสิบ เอ็กซ์ พี ต่อวินะครับอันนี้คือเป็น buff ม่วงนะ buff แบบหวาดกลัวนะครับแล้วทุกคนก็แบบค่อนข้างที่แบบกระจอกนะเอาจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ buff เปลวไฟวิญญาณนะที่ผมได้มาเมื่อกี้เลยนะครับนะทุกคนก็คือมันก็คือตัวนี้นะครับที่นี่ฮะเปลวไฟวิญญาณแต่ทำไมมันไม่เดินวะ bug เหรอ bug ปะเนี่ย เนี่ยเปลวไฟวิญญาณนะก็จะเป็นประมาณนี้นะเรามาดูความสามารถของมันดีกว่านะว่ามันทำอะไรได้นะครับนะทุกคนเอ่อเดี๋ยวไปดูในวิกิดีกว่านะ วิกิแปลไทยง่ายกว่า นะมันบอกว่าเพิ่มค่าประสบการณ์ของสัตว์เลี้ยงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินะครับนะทุกๆเอ่อ ห้าถึงสิบห้า เมตรส่งผลให้ผลไม้ใกล้เคียงมีโอกาส ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายพันธุ์ด้วยสถานะ burn อ๋อติดไฟนะผลไม้ติดไฟนะมีโอกาสติดสถานะ flaming ลดลง คืออะไรวะ อ๋อ คือติดสถานะ burn แล้วก็โอกาสติดสถานะ flaming ลดลงอ๋อเอาง่ายคือติด buff ผลไม้ก็ก็แล้วกันนะครับนะทุกคน <laughs> โอเคแล้วก็ความสามารถต่อไปนะคือสเปกตรัมนะครับผมนะทุกคนเพิ่มความสามารถติดตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับขึ้นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่าวิอันนี้แอบดีนะทุกคนคือความสามารถของสัตว์เลี้ยงนะครับผมนะก็คือแบบเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเท่าเลยนะครับนะทุกคนอันนี้แอบดีเหมือนกันแล้วก็ฝันร้ายนะ nightmare นะอันนี้เลยนะผมบอกเลยว่าโคตรโหดโหดกว่า rainbow อีกนะครับนะทุกคนมันบอกว่าเพิ่มค่าสถานะติดตัวของสัตว์เลี้ยงนะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสองสอง เท่านะและยังเพิ่มขนาดอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโคตรดีนะครับนะคือแบบเพิ่มเออเขาเรียกว่าเพิ่มความสามารถของสัตว์เลี้ยงนะครับนะ หนึ่งจุดสอง เท่าแล้วก็เพิ่มขนาด เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งขนาดของสัตว์เลี้ยงยิ่งตัวใหญ่มันก็ยิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ทำให้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงยิ่งดีขึ้นด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วก็มันก็บวกอีกประมาณหนึ่งอีก หนึ่งจุดสอง เท่าอีกอ่ะคือง่ายมันมันทวีคูณกันนะผมบอกเลยว่าดีกว่า rainbow มากๆนะครับอันนี้ผมบอกเลยใครที่ได้นะโคตรโชคดีนะเอาเป็นว่าใครที่ได้ไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับนะทุกคนนี่ฮะ ก็สามารถที่จะหาได้นั่นเองนะหา buff nightmare ผมบอกเลยเป็น buff nightmare โคตรดีแต่ว่าทำไมมันไม่เดินวะอย่าบอกนะคุณเจอ bug ใหม่อีกแล้วเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะ เออ ไม่เดินนะเพื่อน bug bug หรอ bug ใหม่หรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย <laughs> จริงเปล่า ทำ <laughs> ไมไม่เดินนะ เฮ้ยอย่าบอกนะ เจอบั๊กอะ เจอบั๊กแบบไม่ทันตั้งตัวฮะทุกคน เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบกันแล้วกันนะผมยอมเสีย Energy Shoe เลยก็แล้วกันนะเพื่อที่จะทดลองว่าว่ามันบั๊กจริงหรือเปล่านะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเอาอะไรดีผมมีสัตว์เลี้ยงตัวที่แบบเลเวลห้าสิบไหมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งฮะ เลเวลห้าสิบมีเปล่า ส่วนใหญ่ไม่มีเลยเลเวลห้าสิบผมอะ ไม่มีฮะ เอ้ยมีมีตัวนี้มีตัวนี้แต่ว่า สามารถล้างได้นะเออเออล้างดิ เดี๋ยวผมล้าง ไอตัวไอตัวเนี้ยส่วนใหญ่นะครับที่มันบั๊กนะครับนะผมจะบอกเลยมันจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่แบบ ไม่มี cooldown อ่ะมันจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่เป็น passive ติดตัวนะครับนะอย่างเช่นแบบเอ่อคาบิบาร่าอย่างเช่นเอ่อเห็ดนะครับนะมันจะบั๊กนี้ได้แต่ถ้าถ้าสัตว์เลี้ยงที่มันแบบมี cooldown นะครับผมนะมี cooldown อย่างเงี้ยมันจะ มันจะไม่สามารถติด bug ได้นะครับอืมอันนี้ก็ถือว่าบอกไปแล้วกันนะส่วนใหญ่ก็เห็ดผมว่าเห็ดอะสามารถทำ bug ได้ต่อนะอันนี้เออเห็ดนี่แม่ง bug เยอะเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวผมไหนๆก็ไหนๆลองตัวนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวใช้เอ่อ cleaning chart นะครับดูทุกคน โคตรดีนะครับอันนี้ โอเคครับผมจะทำการล้าง buff มันนะครับล้างไปเลยปราบเขาให้ครับ เอา อ๋ออ๋อล้างไปแล้วฮะแต่ว่าสีมัน <laughs> สีมันเป็นสีนี้นะครับนะ <laughs> ตกใจเลยโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองใช้อีกรอบนะครับนะทุกคน ผมอยากรู้ว่าผมจะได้ buff Nightmare หรือเปล่าฮะ จัดไป เอา เฮ้ยไม่เห็นจะใช้ได้อ่ะเดี๋ยว คืออะไรอ่ะ ผมใช้ไปแล้วนะทุกคน อย่าบอกนะไม่ติดอ่ะ ผมก็ล้างบัฟไปแล้วนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ลองอีกรอบไหม refresh cooldown มันบอกว่าไม่เจอเอ้ามันบั๊กโอ้โหทุกคน โอ้แล้วผมเสีย energy shoe ไปสองอัน โอ้โคตรเสียดายอ่ะ มันบั๊กนะมันคิดว่าเขาเรียกอะไรมันคิดว่าอันนี้ยังไม่ได้ล้าง buff นะครับนะทุกคนแต่ผมล้าง buff ไปแล้วนะมันมันบอกมันไม่เจอสัตว์เลี้ยงที่แบบ แบบที่มันว่างเปล่าอ๋ออ๋อเลเวลไม่ถึงเอาผมดูผิดโอ้กู <laughs> โอ้เรียบร้อยผมดูผิดทุกคนโอ้ผมก็นึกว่ามันเลเวลห้าสิบแล้วจริงๆมันน้ำหนักห้าสิบ โอ้กูพลาดไปสองอันเลยแม่ง เอาร้องเลยกูเอาแต่โอ้ <laughs> โอ้ผมเสียดาย Energy Shoe มากอะทุกคนแม่งหาไม่ได้แล้วนะนะครับใครมีวิธีหา Energy Shoe ก็บอกผมด้วยนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับว่าความสามารถของตัวนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรดีนะใครที่ได้ Nightmare นะครับนะทุกคน Nightmare มันดีกว่า Rainbow อีกนะครับแล้วก็ บังเอิญเจอ bug นะครับนะทุกคนดูดิ <laughs> bug ผมเชื่อว่าเห็ดก็ทำได้นะครับอันนี้ นี่ เสียดายมาก โอ้โห มันไงมันบอกว่าเพิ่ม เอ็กซ์ พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เดี๋ยวผมลองให้ผลไม้มันดิ โอ้เสียดายอ่ะ ไหน เอ็กซ์ พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มที่เท่าไหร่ ก็ <laughs> ไม่เยอะนี่หว่า <laughs> โอเคบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะบาย